They're all around me, circling like vultures. They wanna break me and wash away my colors. Wash away my colors. Take me high and I'll sing, oh you make everything okay, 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 okay. We are one and the same, oh you take all of the
อะไรมาสีช่องบนอีก ไปไหนทั้งวันวันเนี้ย หนีลบ
Don't you open up that window. Don't you let out that
เราเป็นคนรักครอบครัว
โอ้
Popping pills is all we know.
จริงๆนะ
จบ
In the hills is all we know.
จีนะ
Through the front door. It's so key at the night. You open up that window.
ปีนี้มันนานนะพี่
ใครห้าวอ่ะ
อยากฟังอ่ะ
คนไหนจะบ้างหาย
Do it all again on Monday. Spend a check on the weekend.
คืออะไรอ่ะ
I just hit a three.
ไอ้อันไหนอ่ะ
คนขับวินมอเตอร์ไซค์คนขับวินมอเตอร์ไซค์
ไอ้ไหนอ่ะ
รู้เลย
I don't do no. Oh my God, that's a no-no. She just want cocoa.
มันอยู่ข้างบ้านฝั่งไหน เราเข้าไปดูเราเข้าไป
Don't be mistaken, me, I understand. Lord, I'm on fire, think that I'm Satan. Occasion, kicking the cameraman off of my stage. I don't like how he
เดี๋ยวผมให้กับ
These two that might be related.
เฮ้ยแคมป์ไว้ในบ้านนะแคมป์ไว้
ครับผม
เฮ้ย
ได้
เนี่ย
ตาย
สวย
พิมพ์นะ
ยายสัจจา
ตาย
มาตายออกมาตาย
สุดยอด
ไม่ตายนี่หว่า
ตายแล้ว
ยิงบอกเข้าไป
ไม่รู้ว่า
แต่ยิงไม่รู้แต่กูเก็บของแล้วโหล
มาแล้วเพื่อน
Don't go through the front door.
The window. Don't you
พี่ผมว่ามันไม่มาแล้วพี่
หมดแล้ว
หมดแล้วก็ ช้ามันช้ามันโอ้มันติดเลย
ตายหนึ่ง
ช่วยชีวิตเราไว้
สวย
ห้องหลังสองตัวห้องหลังสองตัว
ตัวท้ายพี่ตัวท้าย มันวิ่งถอยแล้ว
ตายหนึ่ง
ตาย
สวย
ตายหมด
ห้องหลังตายหนึ่งห้องหลังตายหนึ่ง
เก็บตายหมดเลย